ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนตั้งค่าดึงหัวแบบติดหัว 100% นะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับน้องว่าวันนี้นะครับน้องก็เปิดสมัครให้แบบว่าสมัครเล่นกิจกรรมก็มาดีครับท่าทางปักธงแล้วนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับน้องว่าถ้าคนไหนไม่มีสกินปืนนะครับน้องต้องมีทางออกทางเดียวเท่านั้นนะครับก็คือดึงหัวนั่นเองครับเนาะเพราะว่าอย่างที่พี่บอกมาตลอดเลยครับเนาะว่าถ้าเราดึงหัวเป็นนะครับเนาะก็คือสกินปืนจะไม่มีค่าต่อการดึงหัวเลยนะครับเนาะเพราะว่าถ้าดึงหัวเป็นนะครับเนาะก็คือแบบว่าสกินปืนนะครับเนาะก็ไม่มีผลนะครับต่อให้เราเล่นสกินปืนกากๆนะครับเนาะแต่ถ้าเราดึงหัวเป็นนะครับเนาะก็คือเราจะชนะคนที่มีสกินปืนโหดแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าการดึงหัวสำคัญนะครับเนาะถ้าทุกคนอยากได้ท่าทางปักธงนะครับเนาะก็ต้องดึงหัวให้เป็นนะครับเนาะและวันนี้พี่มีตั้งค่าดึงหัวดีๆมาแจกให้ทุกคนได้เองครับสำหรับน้องๆคนนั้นนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดึงหัวโหดนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไปลองดึงมาแล้วนะครับเนาะก็คือดึง10นัดเข้าหัวไป9นัดนะครับเนาะพลาดแค่นัดเดียวนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าพี่ก็ไม่ใช่คนที่ดึงหัวเก่งอะไรขนาดนั้นครับเนาะยังดึงขึ้น9นัดเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่ดึงหัวเป็นอยู่แล้วนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าดึงขึ้น10นัดแน่นอนนะครับเนาะเรียกได้ว่าลากหัวได้แบบคมๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะสามารถตั้งค่าได้ทั้งในคอม iOS แล้วก็ Android นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามือถือทุกรุ่นตั้งได้หมดเลยนะครับเนาะพี่เอามาให้วันนี้นะครับเนาะก็รีบเอาไปตั้งนะครับเนาะแล้วก็รีบหัดดึงได้แล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าการตั้งค่านะครับเนาะก็คือจะช่วยให้เราดึงหัวเก่งขึ้นนะครับเนาะไม่ใช่ว่าตั้งค่าที่ดีแล้วจะดึงหัวขึ้นทันทีนะครับเนาะก็คือต้องมีการฝึกฝนนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าตั้งค่าที่ดีนะครับเนาะก็ทำให้เราฝึกฝนได้เก่งขึ้นนะครับเนาะแล้วก็เร็วขึ้นด้วยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นเทคนิคนะครับเนาะกับการดึงหัวนะครับน้องต้องมีตั้งค่าที่ดีนะครับแล้ววันนี้พี่เอามาฝากนะครับเนาะก็คือเราจะเริ่มนะครับเนาะจากการตอบสนองแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับเนาะก็คือพี่จะเริ่มจากจุดนี้แล้วกันนะครับเนาะอันแรกนะครับพี่จะใส่อยู่ที่96นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมองรอบๆนะครับสำหรับมองรอบๆก็คือตอนที่เราหันซ้ายหันขวานะครับเนาะจะได้เร็วขึ้นนะครับเนาะแล้วก็เวลาดึงหัวนะครับเนาะเวลาปัดนะครับเนาะก็คือตัวที่มองรอบๆนะครับเนาะจะเข้าไปช่วยเรานะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะสำคัญเลยนะครับก็คือถ้าเราอยากปัดหัวขึ้นนะครับเนาะต้องตั้งมองรอบๆให้สูงนะครับเนาะก็อยู่ที่96 เท่านั้นนะครับเนาะลองตั้งดูได้นะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ไป test มาแล้วนะครับเนาะก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับต้องมีการ test แล้วนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้ดีนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าเอามาฝากเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของกล้อง red dot นะครับเนาะหลายคนถามมานะครับว่ากล้อง red dot ใช้สำหรับอะไรนะครับก็คือสำหรับกล้อง red dot นะครับเนาะก็ใช้สำหรับก็คือแบบว่าจะไป combo กับมองรอบๆนะครับเนาะก็คือกล้อง red dot ก็เมื่อเราดึงหัวแบบไม่ใช้ scope นะครับเนาะเขาเรียกว่ากล้อง red dot นะครับเนาะก็จะตั้งอยู่ที่ 90 นะครับเนาะเป็นระยะ one shot อะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ ต่อมาก็เป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2ก็อยู่ที่ 87 นะครับเนาะอันนี้ไว้ดึงระยะกลางๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากล้อง red dot ดึงได้ก็จริงนะครับเนาะแต่ระยะไกลออกไปนะครับเนาะอาจจะดึงได้แต่ก็ยากนะครับเนาะก็เลยแบบว่าจะมี scope เข้ามาช่วยนะครับเนาะก็คือสำหรับ scope 2นะครับให้เราตั้งอยู่ที่ 87 เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ scope คูณ4นะครับเนาะอันนี้เป็นระยะไกลนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า red dot ตัดออกไปได้เลยนะครับเนาะถ้าอยู่ระยะไกลเราไม่สามารถดึงได้ด้วย red dot แน่นอนนะครับเนาะต้องได้ใช้ scope 4เพื่อดึงนะครับเนาะก็คือเราต้องได้ตั้งอยู่ที่ 96 เท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะเราก็มาต่อที่ลำกล้อง sniper นะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่น sniper นะครับเนาะแล้วอยากดึงหัวไปด้วยนะครับเนาะพี่ก็มีมาให้นะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับน้องๆให้เราตั้งอยู่ที่ 40 นะครับเนาะเพราะว่าจะไม่เร็วจนเกินไปแล้วก็จะไม่ช้าจนเกินไปนะครับเนาะที่สำคัญก็คือสามารถตั้งได้ทุกรุ่นด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะก็คือสำหรับมองรอบๆนะครับเนาะหรือว่ามุมมองอิสระนะครับวงน้องถ้าคนไหนเปิดนะครับเนาะให้เราตั้งอยู่ที่ 10 นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้ามุมมองอิสระนะครับวงน้องถ้าคนไหนเปิดนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนไม่เปิดก็สามารถตั้งเล่นๆก็ได้นะครับเนาะเราก็ปิดไปได้เลยนะครับเนาะก็สำหรับมองรอบๆนะครับเนาะหรือว่ามุมมองอิสระนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นตั้งค่าแล้วนะครับเนาะเราก็มาดูทางด้านของการควบคุมหรือว่า option ต่างๆดีกว่านะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับพี่จะเปิดเป็นช่วยเล็งนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเราจะดึงหัวนะครับเนาะเราต้องตั้งเป็นช่วยเล็งนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้สำคัญเลยนะครับเนาะอย่าไปตั้งตัวที่2นะครับแล้วก็ตัวที่3นะครับเนาะก็คือให้ตั้งเป็นช่วยเล็งทุกครั้งนะครับเนาะแล้วก็แบบที่2นะครับเนาะปุ่มยิงซ้ายนะครับเนาะก็ให้แสดงเมื่อ scope นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยนะครับเนาะว่าถนัดแบบใดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็แบบเร็วนะครับเนาะก็เปิดนะครับเนาะเปลี่ยนอาวุธด่วนเปิดนะครับเนาะถ้าเราจะสลับปืนนะครับเนาะเราจะไปจิ้มด้านบนไม่ได้นะครับเนาะต้องเปิดเปลี่ยนอาวุธด่วนขึ้นมานะครับเนาะเราก็จะมี reload อาวุธด่วนนะครับที่ปิดไปนะครับเนาะพี่คิดว่าอันนี้มันเหมือนจะเกะกะมากกว่านะครับเนาะกว่าที่แบบว่าจะมาดึงหัวได้ลื่นๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็สถานะการ reload เปิดนะครับเนาะเราก็มุมมองอิสระนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้ถ้าคนไหนเปิดก็สามารถไปตั้งค่าตามได้นะครับเนาะถ้าคนไหนไม่เปิดก็ปิดตรงนี้ได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ option ต่างๆนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับวงน้องก็มีประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็อันต่อมาอันนี้สำคัญเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่ตั้งตามก็คือดึงหัวไม่ขึ้นแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะไม่ใช่ว่าเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับเนาะก็คือมันมีขนาดของมันด้วยนะครับที่แบบว่าเวลาเรายิงออกไปนะครับเนาะจะขึ้นหัวเร็วช้าแค่ไหนนะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับครับขนาดปุ่มยิงเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าจะให้ดีนะครับเนาะคนไหนที่มือถือนะครับเนาะขนาดหน้าจอเล็กๆนะครับให้ตั้งอยู่ที่ 48 เท่านั้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้เป็นขนาดที่มือถือหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะมือถือรุ่นเก่าๆน่าจะหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะหรือว่าประมาณ iPhone 6 อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถ้าคนไหนนะครับเนาะที่เล่น Samsung Oppo นะครับก็มีหน้าจอเล็กๆอยู่นะครับเนาะก็ให้ตั้งอยู่ที่ 48 นะครับเนาะก็ต้องตั้งให้เหมาะสมด้วยนะครับเนาะแล้วก็ขนาดมือถือปัจจุบันนะครับเนาะก็คือที่ผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 58 นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 58 นะครับเนาะแล้วก็มือถือที่เล่น iPad หรือว่าเล่นในคอมนะครับเนาะก็ให้ตั้งอยู่ที่ 68 ได้เลยนะครับเนาะก็มี 3 ขนาดนะครับเนาะที่แบบว่าพี่เอามาให้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็มีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางแล้วก็ขนาดโตไปเลยนะครับเนาะหรือว่าขนาดใหญ่ไปเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ตำแหน่งที่ต้องวางปุ่มนะครับเนาะก็ต้องวางประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่ก็ขีดลูกศรไว้ให้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ตำแหน่งที่เราต้องดึงนะครับเนาะต้องกระตุกประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับก็คือให้เราดึงขึ้นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็อันนี้เป็นเทคนิคลับนะครับเนาะก็คือให้ศัตรูยิงเราก่อนนัดหนึ่งนะครับเนาะแล้วเราค่อยดึงหัวนะครับเนาะขึ้น 1000% แน่นอนนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเทคนิคนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนใช้เป็นก็คือดึงหัวขึ้น 1000% เลยนะครับเนาะแล้วก็กราฟิกนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนมีแรมนะครับเนาะมือถือนะครับ3 หา 6 กิกนะครับเนาะให้ตั้งเป็นราบลื่นนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ามือถือนะครับเนาะ6กิกอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าแรม6กิกนะครับเนาะก็ให้ตั้งอยู่ที่มาตรฐานนะครับเนาะแต่ถ้ามือถือคนไหนนะครับที่แรมมันโหด CPU โหดนะครับเนาะหรือว่ามือถือคนไหนโหดนะครับเนาะก็ตั้งเป็นขั้นสูงได้เลยนะครับเนาะแต่มาปิดตรงนี้ได้นะครับก็คือปรับขนาดคมชัดนะครับเนาะทั่วไปแล้วก็ Shadow นะครับเนาะปิดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะทำให้ดึงหัวลื่นขึ้นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ให้เราเปิดปิดได้ตามใจตรงนี้นะครับเนาะก็ดูนะครับเนาะมือถือของเรานะครับว่าเหมาะสมยังไงอะไรประมาณไหนบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะก็คือเป็นเรื่อง DPI นะครับเนาะสำหรับ DPI คนเล่น iOS นะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับเนาะสำหรับคนเล่น iOS นะครับเนาะก็ให้ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากจะตั้งนะครับเนาะในส่วนของเรื่อง DPI นะครับเนาะแต่ก็ไม่ตั้งก็ได้นะครับเนาะสำหรับการดึงหัวหรือว่าตั้งค่าที่พี่สอนมาเมื่อกี้นะครับเนาะแต่ก็ถ้าอยากตั้งก็ได้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับ Android อยู่ที่ 900 นะครับเนาะก็ฟังผิดนะครับเนาะก็คือ Android อยู่ที่ 900 iOS อยู่ที่ 120 นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับการตั้ง DPI นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะสามารถไปตั้งตามได้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือสูตรทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าดึงหัวได้ถึง 99% นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าดึงหัวนี้นะครับเนาะดีนะครับเนาะไม่เชื่อเอาไปดึงได้แล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะว่ามันดียังไงมีข้อเสียยังไงบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะหลังจากที่พี่ test มาในมือถือพี่นะครับเนาะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเนาะดึงหัวดีมากๆนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าเอามาบอกต่อนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะครับเนาะก็จะมีการแข่งขันนะครับเนาะที่แบบว่ารับทางปักธงฟรีนะครับเนาะก็เลยแบบว่า รีบทำคลิปนี้มาบอกเลยนะครับเนาะกลัวทุกคนไม่มีตั้งค่าดีๆเล่นนะครับเนาะแล้วก็จะไม่ได้ท่าทางปักธงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆเพราะว่าคนที่ลงแข่งนะครับเนาะก็มีแต่เตี้ยนโหดนะครับเนาะถ้าเราไม่ดึงหัวก็คือจะไม่สู้เขาแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าสกินปืนแต่ละคนมีแต่โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนพี่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณได้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย